ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมยังซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะมีการแจกผลมังกรถาวรนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับก็ห้ามพลาดคลิปนี้แล้วกันนะครับเนาะหลายคนถามมาทำไมพี่แจกแต่ผลมังกรไม่แจกผลอื่นบ้างนะครับก็คือเวลาพี่แจกผลมังกรนะครับเนาะก็คือแบบว่าพี่แจกทีละ1ผลนะครับเนาะแสดงว่ามีคนโชคดีทีละ1คนนะครับเนาะแต่คนขอมาเป็นพันคนเลยนะครับเนาะแสดงว่าพี่จะแจกไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับจนกว่าพี่จะหมดตังค์แล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแลกกับทุกคนแล้วกันนะครับก็คือแบบว่าถ้าวันไหนพี่ตังค์น้อยนะครับพี่ก็จะแจกผลที่มันไม่แพงนะครับถ้าวันไหนคนดูพี่เยอะนะครับเนาะและถ้าพี่มีตังค์ขึ้นมานะครับเนาะพี่จะแจกทุกสัปดาห์หรือว่าทุกวันก็ได้นะครับทุกคนฉะนั้นนะครับทุกคนก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยแล้วกันนะครับเนาะเป็นกำลังใจพี่หน่อยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์แล้วกันนะครับเนาะแต่ถ้าอยากได้ผลอื่นก็คอมเมนต์มาได้นะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะไม่ได้เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดกันแน่นอนนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของกิจกรรมตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแจกให้จริงๆนะครับเนาะเพราะว่าประมาณ2สัปดาห์หลังพี่แจกไปแล้วนะครับเนาะและมีคนได้แล้วน้องคนนั้นดีใจมากๆเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าจะมีการทำช่องขึ้นมานะครับตอนนี้พี่รออยู่นะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะก็คือกติกาในการแจกผลเจ้าปัญหาตัวนี้นะครับทุกคนก็ง่ายๆเลยนะครับเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้เอาแบบไหนดีนะครับเนาะก็คือกติกานะครับง่ายๆแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับเนาะและถ้าคลิปนี้มีคนดู 29,000 คนดูนะครับทุกคนเอายากขึ้นนิดนึงแล้วกันนะครับเนาะคลิปนี้มีคนดู 29,000 คนดูพี่แจกแล้วกันนะครับพูดง่ายๆก็คือประมาณ 30,000 คนดูนะครับพี่จะแจกให้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า 29,000 คนดูรับไปเลยนะครับเนาะผลถาวร1ผลนะครับเนาะเป็นผลมังกรนะครับทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับเนาะไม่เชื่อนะครับว่าจะแจกจริงหรือไม่จริงนะครับลองกดให้มันดูนะครับเนาะหรือว่าลองดูให้มันถึงนะครับเนาะและพี่จะแจกให้ดูแล้วครับและที่สำคัญพี่จะแจกผ่านคอมเมนต์เท่านั้นนะครับถ้าคนไหนเข้ามาแล้วยังไม่คอมเมนต์นะครับก็ถือว่าจะพลาดไปเลยนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับฉะนั้นก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยแล้วกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับเนาะและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าพี่จะสุ่มแบบไหนนะครับก็คือพี่จะไม่ใช้ตัวเองสุ่มพี่จะสุ่มผ่าน AI นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องง่ายๆเลยนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ถึงคนดูแจกเลยนะครับและวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่มีโค้ดมาแบบว่าแจกให้ทุกคนด้วยนะครับสำหรับเรื่องโค้ดนะครับก็เป็นโค้ดเก่าที่อัปเดตมานะครับเนาะและเป็นโค้ดใหม่ที่อัปเดตมานิดนึงนะครับเนาะแต่ก็อย่างที่พี่บอกนะครับมีโค้ด restack 5ชั่วโมงนะครับเนาะมีโค้ดเงินนะครับเนาะแล้วก็มีโค้ดนะครับเนาะก็คือแบบว่าโค้ดยารักษาโค้ดคูณ EXP โค้ดเงินนะครับเนาะและโค้ดอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับถ้าคนไหนอยากได้นะครับคลิปนี้ก็มีนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะตอนนี้พี่ก็กำลังใส่ให้ดูนะครับถ้าคนไหนใช้ไม่ทันนะครับหรือว่ามันเร็วเกินไปนะครับเนาะถ้ามันเร็วเกินไปนะครับก็สามารถแคปหน้าจอได้นะครับหรือว่าหยุดวิดีโอไว้ได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละอันนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าสุดจัดกันแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละอันนะครับเนาะก็สามารถนะครับใส่ได้นะครับโค้ดที่พี่ใส่นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าสามารถใส่ได้นะครับเนาะทุกโค้ดเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าทุกโค้ดที่พี่ใส่ให้ดูนะครับเนาะทุกคนเอาไปใส่ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยใส่นะครับเนาะก็จะใส่ได้แน่นอน 100% นะครับส่วนคนที่เคยใส่แล้วนะครับเนาะจะไม่สามารถใช้ได้หรือว่าใส่ได้นะครับทุกคน หรือว่าพูดง่ายๆนะครับเนาะก็คือ1โค้ดสามารถใส่ได้1 ID นะครับหรือว่า1คนสามารถใส่ได้1ครั้งนั่นเองนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนและยังไม่พอเท่านี้นะครับเนาะก็คือแต่ละคนนะครับจะสามารถใส่ได้เรื่อยๆนะครับเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเอาไปฟาร์มนะครับเนาะหรือว่าสร้างรหัสใหม่เรื่อยๆนะครับเนาะเพื่อเอาไว้ขายนะครับที่จริงเกม Roblox หาเงินได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเกม Roblox นะครับเนาะถ้าจะหาให้ดีนะครับเนาะแบบว่าทำขายนะครับเนาะให้แบบว่าเว็บที่เขาซื้อรหัสนะครับเนาะก็คือเขาซื้อจริงๆนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าเพียงแค่ทุกคนฟาร์มเลเวลให้มันตันนะครับเนาะหรือว่ามีของติดตัวเล็กๆน้อยๆนะครับเพียงเท่านี้นะครับก็ได้แล้วนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ารหัสละ20รหัสละ30บาทรหัสละ50บาทนะครับเนาะถ้าเราฟาร์มเป็นนะครับเนาะหรือว่ามีการใช้สคริปต์นิดนึงเข้ามาช่วยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเงินครับโคตรมหาศาลเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าทำเป็นนะครับเนาะก็จะได้เงินนะครับแต่ถ้าคนไหนทำไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะก็มาเอาเพชรจากพี่หรือว่าเอา Robux จากพี่นะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับถ้ามีคนดูเยอะพี่ก็มีการแจก Robux ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มจริงๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คืออยากได้นะครับก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยละกันนะครับเนาะอย่างที่พี่บอกแล้วกันนะครับเนาะว่าทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์มีผลแน่นอนนะครับเนาะและตอนนี้พี่ใส่มานะครับ4ชั่วโมงกับ47นาทีแล้วนะครับเนาะก็เรียกได้ว่า เยอะมากๆแล้วนะครับเนาะสามารถฟาร์มได้แบบยาวๆเลยนะครับเนาะสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากฟาร์มอยากได้นะครับเนาะก็มีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยกันนะครับเนาะว่าแต่ละอันนะครับเนาะก็เรียกว่าสุดๆกันทั้งนั้นเลยนะครับเนาะแล้วก็แต่ละโค้ดนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะอย่างที่พี่บอกนะครับว่าแต่ละโค้ดนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าใส่ได้จริงใช้ได้จริงแน่นอนนะครับเนาะถ้าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนเอาไปใส่แล้วไม่ได้นะครับเนาะสามารถกลับมาด่าพี่ได้เลยนะครับเนาะสำหรับคนที่ไม่เคยใส่นะครับหรือว่ารหัสที่ไม่เคยใส่โค้ดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนรหัสที่เคยใส่ไปแล้วนะครับมันจะไม่สามารถใส่ได้อีกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าอยากใช้ถ้าอยากใส่นะครับเนาะก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนที่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็มีตามนี้นะครับสำหรับโค้ดทั้งหมดทั้งมวลนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ต้อง ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับถ้าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับอันนี้นะครับเนาะก็ต้องฝากกันจริงๆด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมสนับสนุนด้วยการกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์แล้วกันนะครับเนาะและคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับเนาะในส่วนของคลิปหน้านะครับเนาะหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย